สวัสดีครับกับชาว IGamePCcom นะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับแอดมินเบียร์เช่นเคยนะ กับการรีวิวคอมชุด 15,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปลงสเปคกัน ตัวนี้เริ่มต้นเลย CPU จะเป็น i5 3570 นะครับ แรม8 กิก 1 ตัว ใส่8 กิก 1 ตัวมันดีตรงที่ว่าเราอัพสเปคได้เลย ใส่เอา 8 อีกตัวหนึ่งมาใส่ก็8กลายเป็นว่า8คูณ2เป็น16 กิก มันสะดวกกว่า ถ้าเกิดเราใส่4คูณ2เป็น8 กิกเนี่ย เราจะอัพ16 กิก เราก็ต้องเปลี่ยนแรมหมดเลย มันจะเปลืองเราขึ้น สามารถระบุบอกสเปคมาได้นะครับ เวลาสั่งงวดหน้า SSD ตัวนี้จะเป็น 480 กิก เยอะเลย เราสามารถใส่เพิ่มได้นะ เอาฮาร์ดดิสก์ใส่เพิ่มได้ 2-3 ลูก เคสตัวนี้เป็นเคสใหญ่มาก ข้างล่างมันจะมีช่องให้ power supply 600 วัตต์ full เลย ประกัน 3 ปีเลยนะครับ ตัวนี้ การ์ดจอจะเป็น 1050 Ti 4 กิกนะครับผม จอจะเป็น Acer 20 นิ้วนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดมีไฟ โอเคของ Navo ตัวนี้ก็จะมีของแถมเหมือนเดิม ตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็ขาตั้งหูฟัง หูฟังนะ ประมาณนี้ แล้วพัดลมก็ติดเพิ่มตัวนี้หล่อเลยกับเคส Galaxy ของ Isonas ตัวนี้หล่อๆเลย เดี๋ยวเรามา test กันว่าสเปคตัวนี้ มันจะเล่นเกมลื่นไหม กับเกม Free Fire นะ นี่การ์ดจอ 1050 Ti คร่าวๆ วันนี้แอดมินเบียร์รู้สึกป่วยหน่อยนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลตัวเองกันด้วย เดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่า
Chegou a hora, solta o som.
นี่นะ เกม Free Fire เข้ามา test แอดมินเบียร์จะปรับสุดตรงนี้ไว้ เนี่ย ปรับสุดแล้วมันดูลื่นเนี่ย
Chegou a hora, solta o som.
มันดูลื่น เดี๋ยวลองปรับแบบไม่สุดนะ ปรับเป็นราบลื่น เนี่ยมันรู้แบบ
Chegou a hora,
มัน ไงมันกระตุกอ่ะ
solta o som.
มันไม่ให้ความลื่นอ่ะ มันเห็นได้ชัดเลย มาตรฐาน ลองดูมาตรฐานซิ เนี่ย
Chegou a hora, solta o som.
มันรู้สึกว่ามัน time lapse หน่อยนึง มันกระตุกมันไม่ได้กระตุกดิ เขาเรียกว่าแบบ มันจะรู้สึกแบบหน่วงๆหน่อย แต่พอเนี้ย มันจะดีขึ้นเยอะ ลื่น ไป เราไปโชว์โหดกันดีกว่า ID Free Fire ตัวนี้เป็นของแอดเบียร์เลยนะ แอดเบียร์เลย ใช้เล่นประจำ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เล่น <laughs> แอดเบียร์ติด FiveM อยู่ ทำไมจับคู่นานจัง สงสัยเหล่าเกมเมอร์ยังไม่เลิกเรียนกัน เฮ้ย ส่วนใครอยากให้ test เกมอะไรก็ลองระบุมาได้นะ คือตอนนี้แอดมินเบียร์แบบ ตันแล้วอะไม่รู้จะ test เกมอะไรดีที่แบบเพื่อนๆพี่น้องเราเล่นกันอะแอดเบียร์เล่นอยู่ไม่แค่ไม่กี่เกมเอง เล่นแค่ Free Fire กับ PUBG แล้วก็ GTA 5M อาจจะ GTA San Online นิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มีช่วงนี้ก็ถ้าว่างจากงานก็แอดมินเบียร์ก็ทำเพลง เดี๋ยวจะฝากติดตามเพลงของแอดมินเบียร์ไว้หน่อยนะ <laughs> มา ว่าด่านนี้ นี่แล้วกันบวกเลย ดูเพื่อนแต่ละคน ฝั่งดูมันน่ากลัวนักจัง ตอนนี้ได้ออกสายมาแล้ว1ตัว จังหวะนี้จะทำอย่างอ้าวแตกอ้าว เฮ้ย เพื่อน นี่1ตัว2ตัวนี่ อุ้ยโดนเจ็บอยู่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 ล้ม ล้ม2นี่มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ากระโดดยิง เฮ้ย เอามาดิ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  ล่อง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  โอ้นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรวินแรก นะดูสิเก็บ1ตัวเองอ๋อ โอเค เดี๋ยววินนี้จะเก็บได้กี่ตัวเดี๋ยวไปดูกัน นี่พอเราเล่นคอมที่แบบมันลื่นปุ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเล่นเกมแล้วมีความสุขเยอะ แอดมินเบียร์คอมที่บ้านนะก่อนหน้าเนี้ยคือแบบ i3 Gen i5 Gen 1 เล่นมันก็เล่นได้นะแต่มันก็ไม่ได้ลื่นอะไรมากมาย แต่มันก็มีอาการหัวร้อนอยู่เนี่ยนี่ แต่พอเราเล่นเกมที่แบบคอมมันดีๆเงี้ยมันรู้สึกว่าเราเล่นแล้ว มันเข้ามืออ่ะ มันอยู่ไหนกันหมด เข้าหัวไปดิจังหวะดีเมื่อกี้นี้ เฮ้ย มันหลบมุมนั่นนี่วะ ข้างหลังเข้านะ นี่ออกไปปุ๊บเจอปั๊บ เจอไหม ไม่มีว่ามันอยู่ไหนวะ โอ้ย นี่ไง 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 เฮ้ย ยิงใครเนี่ยเรายิงใคร โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร โอ้ มีปืนทองด้วย อ๋อ ขอโทษทีถ้าเกิดเสียงน้ำเข้า <laughs> ตัวนี้ลื่นๆเลยนะ SSD 480 กิกกับแรม 8 เนี่ย แล้วการ์ดจอ 1050 Ti อ่ะ โอ้โห แค่นี้ก็ลื่นแล้วอ่ะ สุดยอด โอ้ย ขอโทษที เผลอจาม ไม่สบาย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรที่ไม่พึงประสงค์ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก มา เดี๋ยวจะไล่สเปคกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ CPU ตัวนี้จะเป็น i5 3570 นะครับ แล้วก็แรม8กิกนี่1ตัวมาแล้ว อุ้ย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 รั่ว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  ตายไปซะ เอ้ย อย่าหลบสิ อ้าว ทางตันปะโถเอ้ย โอ้ย
โปโปโปอยู่โปแล้ว
ล่องโปล่องโป ล่องโป ไอ้บักนี่ บักนี่ล่องโป อ้า ชนะนะ อุ้ย ทำไมยิงได้แค่หนึ่งอ่ะ เมื่อกี้เห็นว่าผมก็ยิงหลายตัวนะ อุ้ย เพื่อนฉี่ไปเนี่ย เสียง ด่านนี้เหรอ ด่านนี้ผมใช้เป็นทอมสันดีกว่า หล่องโป หล่องโป ไล่สเปคยังไม่ครบเลยเมื่อกี้นี้ i5 3570 นะครับ แรม8กิก การ์ดจอ 1050 Ti อุ้ยอุ้ย เนี่ย พอได้ถึงการ์ดจอปุ๊บมาเลยคนมาเลย อุ้ยอุ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย เล่นลิ้น เล่นลิ้น โทษที แอดมินเบียร์เล่นลิ้นไปหน่อย โดนมันยิงซ้ำ Thank you เพื่อน น้อยมากนะ เวลาเล่น 4-4 แล้วเพื่อนจะมาช่วยอะ่ะ เคยโดนทิ้งไว้กลางทางนะ บ่อยมาก ไม่เห็นคนหรอกยิงไปก่อน เนี่ยมันต้องมีอ้อมหลังนะพวกเนี้ย อุ้ย อยู่นู่น โอ้ ยิงไม่โดนเลย ล่มล่มล่มยิงล่มยิงล่มหนึ่ง โผล่มาโผล่มานั่นแหละ โผล่มาโผล่มา นั่นแหละโอ้ยสวยงามสวยงามเลย <laughs> ชุดนี้นะพัดลมเนี่ยผมนับให้นะเคสตัวเนี้ยพัดลมนะพัดลม1 2 3 4 5 6 7วัตพัดลม7ตัวโอ้โห ถามว่ากินไฟไหมก็กินกว่าเดิมหน่อยนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้กินเยอะหรอกเพราะมันเป็นไฟ แบบ วัตต์น้อยอะไรเงี้ย สวยเคสตัวนี้สวยมากแอดมินเบียร์ชอบมากเลย ไม่เห็นหรอกยิงไปมั่วๆงั้นแหละ เฮ้ยอยู่ไหนกันหมด โอ้ โอ้ งานยากแล้ว บอกมันอย่าเพิ่งวิ่งมานะ วิ่งมาข่อยตายเด้อนี่มันยิงมันหลบอยู่นี่มันหลบอยู่นี่ เอาไป1ชุด อยู่ไหนเอ่ย ร่างขา ว้า หัวแตกเด้ออุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ไงดูดิจะช่วยไหมเพื่อนช่วยไหมเพื่อนช่วยไหม เพื่อนช่วยไหม โอ้ยรอดรอดรอดโอเคอยู่ โอ้ เหมือนคะแนนจะเยอะนะเนี่ยคะแนนตั้งเยอะเห็นไหม เราผมยิงได้ตั้งเยอะอะแต่คือแบบ เพื่อนได้คะแนนไปหมดเลย นี่ละกัน สายสับไว ด่านนี้สไนโอเคนะ เห็ด หมวกเกราะ วินสุดท้ายเราก็ซื้อเห็ดจากเพื่อนไปเลย ถึงไหนวะเนี่ย ไม่มีคน วิ่งอ้อมทางไหนวะเนี่ย นี่นะรอบหน้านะถ้าเกิดคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ แอดมินเบียร์มาเลยอ่ะเดี๋ยววันหน้าเราจะอัดคลิปเล่นด้วยกัน โอ้ย sniper เข้าหลัง SKS โอ้โห ยิงไปสายฝนเลย แหมกำลังซ้ำเลยแต่ซ้ำไม่ตาย ตายก่อน แจกไลค์เพื่อนๆหน่อย เนี่ยโอ้โห damage ผมทำได้เยอะนะแต่ไม่ตาย นั่นน่ะเห็นเปล่า เออ อ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เพื่อนเอามาต่อยอากาศโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อร่อยเฉยเลย แตกไป เออ ไประหว่างรอ นี่นะกับอะไรสเปคกันเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง เอาแป๊บหนึ่งเกิดละอดไล่สเปคอีกแล้ว เฮ้ย นี่ ปืนโอเค ด่านนี้ วินสุดท้ายด้วย เห็นแล้วแต่ยิงไม่ได้ โอ้ได้อยู่ ได้ต่อ หาพวกมันไม่เจอนี่ไงขึ้นมานี่เลย เนี่ย น็อกไปดิชุบคล้ายชุบคล้ายนี่โป้งเข้าไปดิโป้งเลยโป้ง โป้งโป้งเลยนี่โป้งเลย2ตัว แซบเหรอแอบแซบเหรอ มันเอาอยู่บ้านนี้ มาดิมาดิโผล่มาดิ แลบแลบหน่อยแลบแลบหน่อย วงบีบมา อันนั้นแหละอ้าวอยู่ข้างหลัง เอางงดิ ออกจากบ้านไม่ได้นะ โอ๊ยเอาสไนด์อ่ะ โอ้ เกือบแตกนะแตกโอ้โหสุดยอด ชนะ ชนะ จะบอกว่าตัวเองเก่งก็ไม่น่าใช่ <laughs> ลาดเพื่อนเอา โอ้เพื่อนได้ มา ดู damage ผมยิงดิ ผมยิงไป 3,000 กว่าเพื่อนลาดทั้งนั้น นี่เรามาไล่สเปคอีกรอบหนึ่ง เคสตัวนี้จะเป็น อิโซนัสนะครับผมเป็นเคสอิโซนัสกาแล็กซี่ พัดลม1 2 3 4 5 6 7พัดลม7ตัว ตัวในเคสตอนนี้สเปคก็จะเป็น i5 3570 นะครับแล้วก็แรม8กิก1ตัว เป็น 8x1 1กิก ใส่ Single Channel ไว้SSD 480 กิกแบ่งเป็น2 drive ให้แล้วสามารถเพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้อีกถึง3ลูก การ์ดจอ จะเป็น 1050 Ti นะครับผม4 GB โอเค เมาส์คีย์บอร์ดมีไฟของ Nubwo ตัวนี้รุ่นยอดฮิตเลย เมาส์ gaming เลยอินฟราเรด ตัวนี้จะมีแถมเหมือนเดิม ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ของ TP-Link 1 ตัวขาตั้งหูฟัง 1 ตัว หูฟัง Oker 1 ตัว นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดแถมโอเคตัวนี้จะเป็น power supply 600 วัตต์ full ของยี่ห้ออะไรแป๊บนึงนะครับ PSU ของ Aerocool นะครับ 600 วัตต์ full เลย การ์ดจอ 1050 Ti ตัวนี้ไม่มีต่อไฟเพิ่มนะ ทำให้ประหยัดไฟขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งโอเค สเปคก็ประมาณนี้นะครับ กับชุด 15,000 บาทได้รีวิวเกม Free Fire ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ก่อนจากกันไปถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าสนใจอะไรยังไงทักเข้ามาคุยกันที่แฟนเพจ คอมพิวเตอร์คอมเล่นเกมราคาถูก iGame PCcom หรือไม่ก็ทัก Facebook ส่วนตัวของแอดมินเกมมาได้นะครับ กับ Facebook iGame PCcom วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ